สนุกสนานครับเท้าแรกเท้าเลยวันนี้โอ้โหครับ สนุกสนานครับน้องเวฟกับพี่พัฒน์เลยพี่พัฒน์เลยนะครับโอ้โหนะครับ ใหม่กับใหม่ครับมาเจอกันสนุกสนาน อ่าน้องเวฟนี้ก็พลาด น้องเวฟพยัคฆ์น้อยเตะขวา มุ่นครับมุ่นเหมือนกวางอ่าน้องเวฟอ่ากับพยัคฆ์น้อยพยัคฆ์น้อยโอ้โหนะครับสุดยอดจริงๆเลยมวยคู่นี้นะครับ
เข้าใกล้ๆเตะ
ครับเตะก้านคอนะครับ น้องเวฟเอายังไงตอนนี้ตั้งกันเวที จะลงหรือไม่ลงโอ้โหนะครับขนาดไม่ได้ซ้อมสักวันเลยนะครับนะครับอ่า
เข้าใกล้ๆเตะ
ครับขอต้อนรับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะครับอ่า ทีมงานอ่าทางพยัคฆ์น้อยเตะขวาน้องเวฟน้องเวฟว่ายังไงน้องตีหมัด พยัคฆ์น้อยน้องเวฟพยัคฆ์น้อยอ่าแลกเข่ากันกับนี่หมดเวลา คู่นี้อ่า
เสมอด้วย
ผลปรากฏว่านะครับ
หมดแล้ว
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งครับ
ขึ้นมาขึ้นแล้ว หมดยกแล้ว
สามยกครับสามยกนะครับสามยกนะครับมวยใหม่จริงๆแกะกล่องครับ
หาดเปาหาดเปาแล้ว หาดลงหาดลง
<laughs> แต่แดงนี้ต่อยมาหนึ่งครั้งแล้วนะแต่น้ำเงินนี้ครั้งแรกในชีวิตนะครับ มุมแดงนะครับโอ้โหนะครับ พยัคฆ์น้อยศิษย์แม่พิมพ์จากกลุ่มเนินใต้นะไม่เป็นไรครับน้องเวฟไม่เป็นไรนะครับ
ไปทักทายเจ้าหมูเป็นเด้งไปขอโทษเจ้าหมูเหรอ ไปเร็วไปเร็ว ไปขอโทษเจ้าหมู
ไหว้กรรมการดิ
ไว้รอบไว้รอบไว้รอบ
ไหว้รอบก่อน
ไว้กรรมการ
ครับไม่เป็นไรครับเด็กในวันนี้ผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับน้องเวฟ